เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้าบ้านสวยๆไปชมเล็กซื้อเล็กอยู่นะครับบ้านพร้อมที่ดินบรรยากาศดีวิวภูเขาครับ พื้นที่กว้างขวางมีที่เหลือรอบบ้านเอาไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนเล็กๆกันได้ เจ้าของทำลงต้นไม้ไว้ให้เรียบร้อยครับขุดร่องน้ำให้พร้อม ตัวบ้านสภาพดีพร้อมอยู่ บนพื้นที่200ตารางวาครับเอกสารโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนวิวภูเขาสวยงาม ตัวบ้านมี2ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องโถงใหญ่ๆครับกว้างมากสามารถกั้นห้องเพิ่มได้อีกครับ และก็มี1ห้องว่างหน้าห้องน้ำนะครับ พร้อมกับห้องครัวแล้วก็มีโรงจอดรถให้ด้วยเทพื้นรอบบ้านให้นะครับ กว้าง1เมตรครับได้ไม่เปื้อนไม่แฉะ ตัวบ้านสภาพโอเคนะครับพร้อมเข้าอยู่ได้เลยถ้าไม่ซีเรียสอะไรก็พร้อมเข้าอยู่ครับยังสะอาดไม่แตกไม่ร้าวถ้าจะให้สวยหน่อยก็ทาสีหน่อยสวยเหมือนใหม่แล้วนะครับ ห้องครัวต่อเติมให้เรียบร้อยกว้างขวางมากเคาน์เตอร์ครัวมีพร้อมครับ ตามรูปได้เลยนะครับยังมีบางส่วนที่ยังไม่ได้ปูกระเบื้องครับสำหรับเคาน์เตอร์ครัว แปลงนี้อยู่อำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับสนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง เบอร์โทรเจ้าของใต้คลิปเรียบร้อยครับจะนัดดูที่ดูบ้านสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อกันโดยตรงได้เลยทางเราเพียงมาชี้เป้าเลือกซื้อกันเท่านั้นนะครับไม่ใช่เจ้าของไม่ใช่นายหน้าครับสนใจก็ติดต่อไปได้ ราคา 1,490,000 บาท สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ